สวัสดีจ้าแพทย์ครับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อสิแกงเห็ดเด้อจ้าเด้อนี่มื้อนี้ยายสิแกงเห็ด เห็ดที่ยายหามาแหละจ้ายายล้างแล้วแล้วก็สิแกงให้เห็นเด้อจ้าเด้อพี่น้อง แกงเห็ด หัวหญ้าเด้อจ้าเด้องามๆจ้ะ นี่ อืมยายก็สิเท เอาพี่น้องเทลงเทลงใส่หม้อใส่หม้อ ใส่หม้อเลยพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง นี่ เต็มหม้อเอเล่เลย พี่น้องเอ้ย นี่ตาทองมันตำบักพริกเด้อจ้าเด้อ ตำบักพริก
ใส่บักพริกก่อนเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
อืมตำบักพริก
นี่ก็ใส่สิงไข่ไปลงไว้ล่ะ
ใครเวลา
ใส่บักพริกอีกก่อนจังหน่อย เผ็ดเผ็ด
ตาทองใส่พริกลงไปใส่เกลือหน่อยหนึ่งพอจะนำปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่เกลือหน่อยหนึงเด้อพี่น้อง
นี่มี บอกอันนี้ ตะไคร้ก็ใส่ลงไปแล้วหัวหอม ไปตูไทยด้วยจ้านี่กินหอนๆแซ่บดี สีมือตาทองคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
อืม
ดีดดีแท้
คือ
อย่าหาวอย่าหาว
คือบ่ใส่แว่นมันยานบ่ ยานมันบ่พงเขาตา
มันบ่แม่นมัน
ยานมันพงเขาตาได้เท้า
บ่แม่นที่ผงพี่น้อง
นี่หามาก็หามาทำกินเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าใส่หัวหอมเลยเด้อพี่น้อง
นี่ใส่หัวหอมลงไป ตูไทยก็งามงามเนาะเฒ่า อืม
งาม
ตำบักพริก
ทำซาๆก็เด้อพี่น้องเด้อ
ขิงไข่ใส่อ๋อเฒ่า
สิโก้ยก็แหลกละ
เอาบักพริกลงไป
ติดหัวสาก
เออ
ขูดออกก็เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยบักพริกใส่แกง
ใส่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ เอาน้ำ
หมดเลยนะ
เออใส่ลงไปนิดๆไม่ต้องใส่หลายน้ำมันเออ
อ่า
นั่น
แล้วก็ย้ายก็เอาไปข้างได้
ไป เอาไปข้างได้แล้วเท้า
นะ
เออใส่น้ำน้อยๆ
บ่
พออ้อจังแสบดีเนาะพี่น้อง
หรือ เอาข้างได้ก็ข้าง
จะเอามาข้างด้วยจ้ายายเอาหม้อขาวข้างบ่ได้ดอกเอาหม้อดำเปลี่ยนเอาหม้อดำข้างลงไป
เปลี่ยนเอาหมองามลงด้วยพี่น้องบัดนี้
<laughs> อืม มันลุกเด้เนาะพี่น้องเนาะ มันลุกมีมันมีพื้น มันเป็นพื้นเลยจ้าเด้อ จอกหนึ่งพอดี พดแล้วเด้อจ้าเด้อ เอ้ยอ้อๆเลยน้ำน้ำใส่น้อยๆ เห็ดบ่มีเลือดมีย่าง สุกเร็วอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ เอา
ใส่น้ำปลาแดกเลย
ใส่น้ำปลาแดกลงไป
จักหน่อย
พี่น้อง อืม นี่พี่น้อง ท้องกระบงกินเห็ดแต่เพิ่นฮู้กินแต่เห็ดขอนได้พี่น้อง นี่ ใส่ผงนัวลงไป
ใส่ชูรสด้วยพี่น้อง
เออใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะ เราก็กินกินอยู่ห่างเรากินบ่ถนัดเนาะจ้าเนาะถนัดไผถนัดมันเนาะจ้าเนาะ อืม เอาใหม่จะซีบตาทองซีบให้บัดนี้จักหน่อยเอาให้ตาซีบเอาซีบเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งสิแซ่บบ่
แซ่บแล้วพี่น้อง
แจ๋ว <laughs> เออ เอาเท้า
ใส่ หอม
ไผตู
หอมด้วยพี่น้อง
ไผตูไทยลงไป หรือใบตะเภาเนาะจ้าเนาะนี่ พร้อมเสิร์ฟได้เลยจะไปให้ทวดเอาไปให้ยายทวดเนาะ ยายทวดคนเฒ่าเรามักเลยเรามักแกงเห็ด อืม อืม
เออหอมกลุ่มเลย
แซ่บๆบาดหอมกลุ่มเลยมาเด้อพี่น้องมาเอาเด้อ
ผมบ่ต้องใส่ดอกเนาะจ้า
สุผู้สุคน อืม มันบ่มีเลือดมีย่างยายบ่มัก
ใส่ข้าวคั่วด้วยพี่น้อง
ใส่ข้าวคั่วลงไปอืม เด้อจ้ายายบ่มักใส่ส้มแกงเห็ดเด้อจ้าเด้อ
เอาแล้วแล้วพี่น้อง
ใส่
ปรุงไว้แล้ว
ปรุงหมดแล้วใส่อู้ยหอมกลุ่มเลย มามามา มาเนี่ย <laughs> แซ่บแซ่บเลย
แซ่บ อ่ะปรุงเลยเด้อพี่น้อง
มาเออปรุงไว้เลย มาในยายเด้อซื้อถ้วยมาเอาปั่นข้าวเหนียวมาอู้ยน่าแซ่บนะพี่น้องเนาะ
ไข่เอาไว้นี้ก่อน
เฮ็ดหยังอีกตาทองนี่
ออมเนื้อพี่น้อง
ตาทองสิออมเนื้อ
ซอยน้อยๆจังตาสิสดแบบคือ
นี่ ของหมักตาทองเด้อจ้าเด้อ
ก็สิเฮ็ดแบบก้อยนั่นแหละพี่น้องก็แบบเดียวกันหมด ครับที่ใส่น้ำ
อืมตาทอง
แล้วก็พอได้สดลองคอกกลอกลง
แกงเห็ดกับ
กิน กินแบบแห้งหลายก็บ่คือพี่น้อง
อืม แม่นแม่นเนาะ โอ้มักไผมักมันเท่านั้นตัวตาทองเพิ่นกินเนื้อยายบ่กินเนื้อยายก็กินแกงเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็กินแกงเห็ดของยายนี่แหละ ตาทองก็สิออมเนื้อกิน อืม ซอยแล้วตาทองก็สิไปออมเนาะจ้าเนาะจักถ้วยหนึ่งนี่ นี่ ข้างหม้อแล้วเด้อจ้าเด้อ จะเอาเนื้อมาใส่เพิ่นเฮ็ดแบบน้ำน้อยๆเด้อจ้าเด้อแบบลาบๆน้ำน้อยๆอะไรจ้า นี่
เขาเอื่นว่าออม
เขาเอิ้นว่าออม
มีกันกับลาบแหละ สองอย่างเลย
<laughs> สีมือตาทองเฮ็ดกินแปลกๆเนาะพี่น้องเนาะเออเฮ็ดแซ่บๆแล้วตาทองเฮ็ดแซ่บ
หาร ลองข้อไปอยู่ด้วยครับพี่น้อง ลองข้อ
ไข่กับข่าเด้อจ้าเด้อตาทองสิเฮ็ดกินกับน้องนั่นเนาะจ้าเนาะมาเฮ็ดกินกับแพทย์ครับสุผู้สุคนมากินในยายกับตาทองเด้อนี่นี่แกงตาทองเพิ่นเฮ็ดออมเนื้อตำบักพริกลงไปตำแหลกแหน่บ่แหน่เนาะพี่น้องใส่หัวหอมลงไปเลยเออใบมะกรูดลงไป
ใส่หลายนะเด้อ
นี่จ้า
หอมเลยพี่น้อง
ใส่พริกลงไปเสียงผ่าห้องละเท้า
ก่อนจะหน่อย
มันพดจะได้เอาเนื้อลงเนาะพี่น้องเนาะเออตาทองเฮ็ดหยังก็แซ่บหมดเนาะพี่น้องเอาลงไปโอ้เฮ็ดมื้อนี้เพิ่นมีแต่เฮ็ดน้ำอ้อๆน้ำน้อยๆเออ
ใส่น้ำน้อยๆจะมากี่แซ่บ
ใส่น้ำน้อยๆจังสิแซ่บเพิ่นว่า
หายของเปรี้ยวหมด
ใส่เนื้อลงไปหม้อพดแล้วนี่
มันบ่น้อยเด้อพี่น้อง
เครื่องหม้ออีกทีนี่ <laughs> ป๊าดพี่น้องน่ากินบ่พี่น้องแต่จำเห็นยังน่ากินอยู่เนาะพี่น้องเนาะหอมปีหอมปีลงไปเด้อจ้าเด้อ
เป หอมเปใส่หอมเปกันเด้อพี่น้องเด้อให้มันเข้ากันกับใบบักโขดอืมทำนี่ก็เกือบ
มาเอาในยายมากินในยายเด้อมัน
ทำนี่ก็เกือบพอกินเลยเด้อพี่น้อง
มันบ่กำลังบัวบัวอุ้ยหอมโพดแล้วเด้อพี่น้องซีม
เช็ดก่อน
ซีมอยู่ แซ่บแล้วที่เท้าสิลดลงไปใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อยเนาะจ้าเนาะอืม
ใส่น้อยแซ่บน้อย
<laughs>
ใส่หลายแซ่บแห้ง
เฮ้ยพี่น้องเปิดน้ำมันกันน่าแสบเนาะพี่น้องเนาะ
หยวกเกลือ
อืมเอาปรุงลงไปอีกน้ำปลาพาลงไปแต่ทองนี่พี่น้องมามามาเอาในยายสุผู้สุคนเด้อแฟนครับนี่มื้อนี้กินสองอย่างเลยตาทอง
จักหน่อยก่อน
<laughs> แกงเห็ดกับออมเนื้อเนาะจ้าเนาะคลิปมื้อนี้คลิปมั่วเลยเนาะพี่น้อง
บ่มั่วเลยเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> อืมคลิปสไตล์ยายเป็นอย่างนี้เลยเนาะจ้าเนาะ
อืม
เยี่ยม
มันจังแซ่บแห้งแล้วจ้ะ
ดีลงไปเด้อจ้าเด้อนี่ปื๊ดผู้ใดมักขมก็ใส่ขมไป <laughs> อืม
ผู้ใดใส่เบาขมใส่บ่ขม
บ่ขมแต่ท้องซื้อดีซื้อดีมาไว้
คันใดเนาะลง
ต้มเป็นขวดเลยเด้อจ้าเด้อแต่ท้องมัก อืมอืม
ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อบัด
ใส่ข้าวคั่วลงไป นี่ นี่เขาเรียกว่าอ่อม ออมแกงเห็ดแล้วก็มาอ่อมเนื้อเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆเลย เอาใส่ได้จ้าเด้อนี่ ใส่บักนาวบักนาวลงไป
ใส่หมดไปเลย หน้ากัน
พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็แบ่งให้ ทวดแล้ว พี่น้อง มากินข้าวกับยาย
เขาให้ตอนตั้งสามอันเลยพี่น้อง
อุ้ยสวย มามา
สวัสดีครับพี่เขาเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้าอีกครั้งหนึ่งจ้ามา
สันไตเวียนอยู่
แกงเห็ดยาย ตาทองก็กิน แกงเนื้อ
อืม
มามาพี่น้องเพื่อนครับทุกคนแซ่บแซ่บ มา กินไม่ได้ มักไปมักมันตาทองกินแกงเนื้อยายกินแกงเห็ด แซ่บๆพี่น้อง อืม
อืม
แซ่บพี่น้อง อืมเผ็ดเผ็ดรวมก็ดิ อืม มาพี่น้อง แซ่บดิ มากินในใหญ่ทุกคน เสียบินนะที่ท้องนะ
ใส่พริกมือเทศมันก็แซ่บ
ยายก็เอาตักไว้ให้แม่มันทุกคนล่ะ มันคืออันนี้แล้วนะจ๊ะนะ อืม อืม จักปีมาละยายจะได้กินแกงเห็ดหัวหยางกวบได้กินเนาะพี่น้อง แซ่บๆกินแต่เห็ดอื่น อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ยแซ่บ แซ่บดิ
แบบนี้พี่น้อง
<laughs> วันเดียวกินแซ่บ
อืม บอกคำเดียวนี่แต่ว่าแสบเลยเนาะ
อืม
นี่หูบ่ออกเลย
แซ่บดิ อืม
ออมเนื้อก็มักแล้วก็หลายอย่างไม่ลืมไม่ได้พี่น้อง
เอาแบบแบบนะ
นี่แหละ
อืม เรื่องก็มักคนละอย่างหมดเนาะ
ออมกูแน่ก็ใส่ใบเลือดใส่เหลืองนะ
อืม
ใส่กับปู
อืม คนนี้ก็ใจกำลังปีอืม
ตัวนั้นก็มักอืม ตัวนั้นมักดิ ใส่เหลืองใบกับปูเลย
อืม ยายก็สิจบคลิป กินแกงเห็ดเด้อจ้าเด้อ กับออมเนื้อไว้เพียงแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจะให้ยายด้วยดีเสมอมาถ้ายาย
เรื่องขาใหม่ก่อน
ผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้ารักนะทุกคนเดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยด้วยจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายมาตลอดด้วยจ้ายายเห็นหยังกะ <laughs> เออ